คลับเฮ้าส์เป็นสถานที่ที่รวมผู้คนไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุด โง่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเจ้าหรือพวกเมากาวก็มี และในคลิปนี้ ผมจะพาพวกคุณไปชมด้านที่พวกคุณยังไม่เคยเห็นมาก่อน ยกเว้นคนที่เล่นคลับเฮ้าส์ทุกวัน
ตลกเหรอฮะ กูบอกแล้วอย่าอย่าขัดอย่าขัด
ผมจะไปทำอย่างครับพี่ ขอโทษครับ
ตลกเหรอ เจ็บไหมกูเนี่ยเจ็บไหม
ใช่ <coughs> ผมจะพาพวกคุณไปชมการต่อสู้ การแข่งขัน ไม่ใช่ขันแบบนี้สิไอ้เวน
มึงมึงมึงก็ตีเหรอฮะมึงมึงก็ตีเหรอฮะมึงก็
ขอโทษครับ
เอ้ยเจ็บไหมขาแดงไปหมดเลยอีบอย
การแข่งขัน beatbox สุดเจ๋งเท่าที่คุณเคยเจอมา ใส่เสียงเอโคด้วยนะ มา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 
โอ้
สวัสดีครับ
โยโส สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ขำอะไรอะผมพูดสวัสดีคุณก็ขำกันแล้วเหรอ
เอ้ยผมขอโทษ
ผมยังไม่ทันเล่นมุกเลย สวัสดีครับ
อ่าโอเคได้สวัสดีครับ
โอเคขอโทษสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครขัดจริงเหรอ
ไม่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 เอาเลยเอาเลย ผมรอเหนื่อยผมรอเหนื่อยเอง
<laughs> โอเค สวัสดีครับ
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 พอแล้วแหละโอเคโอเคพอพอแล้วพอแล้วนะเดี๋ยวนะครับ
<laughs>
ชื่ออะไรครับ
เรียกเรียกว่าเมโสอะไรครับ ชื่อชื่อเมย์ครับ ชื่อเมโส
เมโส
อ่าชื่อ
เดี๋ยวคุณเมย์
คุณเมโส
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เรียกเรียกอะไรก็ได้ครับอืม
ที่รัก
ว้ายว่าไงครับเต็งอ้าย
เออ เดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยใจเย็น
มาแป๊บเดียวจะได้เมียกลับบ้านแล้วเว้ย
ใจเย็นครับเฮ้ย
ละ จะได้กันซะละ
อืม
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 ดูเสียง
อื
ไอ้เหี้ย
ม
ดูเสียงหัวเราะเขาดิ
มันมันมีรับลมคมในเสียงแบบเนี้ย
อืม
เออเสียงน่ากลัว
คมละ
เปล่าเปล่าไม่
เสียงโคตร น่ากลัว
สวัสดีครับคุณหนหนมโกอ่าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบแปดครับ
โอ้ยสิบแปดแล้วไม่ให้มีหวานใจอะยัง
เออก็คุณไงหวานใจผม
ไอ้ย เฮ้ยอ่า
เอ้ย
เขาเป็นอะไร ใจเย็นนะคุณใจเย็น เดี๋ยวคุณตั้งสติก่อน
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เออเดี๋ยวผมต้องสัมภาษณ์คุณไม่ใช่เหรอไม่ใช่คุณสัมภาษณ์ผม
ไอ้ยังคนรัวเลยห้องเนี้ย
เออเอาเลยเต็มที่
เออคุณเมโสนี่อายุอะไหรครับ
ชื่ออ่าชื่อเจมส์ครับชื่อเจมส์
อ้าว ไม่บอก
อ๋อ
เมื่อกี้บอกให้เรียกเมโสอะไรวะไอ้เหี้ยต่อยกันไหม
แล้วแล้วแล้วคุณเมย์ เมโสอยู่จังหวัด เมโสจังหวัดอะไรครับ
อ่าอายุสิบแปดครับ
ไอ้สัตว์นี่มีหัวใจยัง
อ๋อของหนูก็
เออคุณไง
เออ
ไม่ชอบผมฟอร์ไปแล้วผมฟอร์ไปแล้ว
โอเคโอเค
กูว่าได้กันชัวร์เขาสองคนเนี้ยได้กันชัวร์
เชี่ย
อันอันนี้อันนี้ผมอัด YouTube อยู่นะอัดอัดคลิปอยู่ผมจะไปลง YouTube โอเคปะ
ใช่เอ้าใช่เหรอ
จริงเหรอ
โอเคใช่จริงเหรอใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมเบลอเบลอเดี๋ยวผมเบลอให้เดี๋ยวผมเบลอให้
เออ เออโอเค
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์ว่ารักแถบ
เบลอว่ารักแต้มแบบว่ารักเธออ้าว อ้าว
ป้า
ว่าไงคะ
คิดถึง
นี่ดึงเหรอคะ
คิดถึง
โอ้
ป้าไม่เชื่อเลย ตอนนี้ไม่เต็มเหรอ
ไม่เต็มค่ะ
เออสู้ๆนะคะ
เฮ้ยทำไมวันนี้เสียงแปลกๆวะ
เสียงใคร
เสียงเองอ่ะ
ไม่สบายครับผม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เจ็บคอนิดหน่อย
อืมหวัดหวัดดีแม่หวัดดีแม่แล้ว
ไหนอะ
น่ะหนมโกะนะเห็นไหม
ได้ครับ <coughs>
โอ้แม่เหรอเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
ได้กันแล้วได้กันแล้ว
แม่คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยแล้วแล้วลูกลูกลูกสนไหม ไม่ไม่สนลูกสนไหม
อู้อู้อู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกผมลูกผมไม่ได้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 
เออโอเคโอเคครับโอเคโอเค
คุณเป็นเมียผมเราได้กันผ่านสายแลนแล้วคุณอย่ามานอกใจ
โอเคได้ได้เราได้
ผ่านสายแลน
เดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราได้กันผ่านสายแลน
อย่ามานอกใจผมนะ คุณพูดอย่างนี้คุณวิดีโอคอลต่อยกับผมด้วยเหรอนะ
อ่ะมาดิ เอ็นต่อยกันในนี้ก็ได้แต่ผมต่อยหมัดซ้ายเลย
<laughs> เฮ้ยผมหลบผมหลบผมฮุกบัดขวาไป
เอ้ยเนี่ยคุณต่อยไม่ได้นะไม่ได้นะผมผมจับหมัดคุณแล้วผมสอกกลับนะ
โอ้ยโอ้ยผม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 หลบศอกคุณผมเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปแล้วคุณตายแล้ว
เฮ้ยตอนนั้นเข้าไม่ได้ผมผมก็เด้งหลบผมเด้าหลบ
ผมโดน
เล่าหรอวะ
ผมเด้าหลบแล้วผมเด้าเด้ากลับด้วยจริง
แล้วแล้วคุณแม่กับคุณพ่อจะทะเลาะกันทำไมคะ
คุณคุณคุณด้ามาผมหันหลังให้เลยนะ
อ่ะอันนั้นผมก็ถอยเลย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เออ
ไม่ได้เอา
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวผมบีบบอกให้ฟังดีกว่า
โอเคมาว่ามา
ปุจิกะแปะแต่ปุจิกะแปะ
<laughs> ผมก็ทำได้ถ้างั้นอ่ะ
อ่ะเอามา หนักกว่าผมอีก
<laughs> ผมยังไม่ทันถึงท่อนฮุกเลยคุณรีบเหรอ
เอาโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทุย <laughs> รั่วปะครับรั่วรั่วคุณรั่วปะผมคุณรั่วแน่เลยผมว่า
อืม
<laughs>
โอเคผมรวมก็ได้
ให้หนูกลับมาเป็นเด็กไหมหนูใช้เสียงเด็กเหมือนเดิม
ไหนทำเสียงเด็กดิ
ไอเหรอ
เออ
เนี่ยป้าเป็นควยอะไร
เอออย่างนั้นแหละ
เนี่ยแม่เป็นเชี่ยใส่กับพี่ไม่หาพ่อมึงอะ
โอ้ย
ตบกับกูไม่อีดอก <laughs>
<laughs> อ่านชื่อห้องอ่านชื่อห้องแหละ
อ๋อ อีตะทอง
<laughs> อ่านชื่อห้องแหละ
ใช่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 
อืมไอ้นี่อ่ะ
ครับ
กูตุ๋ยแก๊งกูสโมกิ้งตุ๋ยไอ้วัยรุ่นติ๊กตอกเนี่ยวัยรุ่นติ๊กตอกนะลองเงี้ย
สาวสาวโดนคุตุ๋ย
อ้าวป๊าป๊าก็เป็นวัยรุ่นติ๊กต็อกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยวัยรุ่นติ๊กตอกนะลองเงี้ยลองวัยรุ่นติ๊กตอกเลย
ชาวชาวโดนกูตุ๋ย
อันไหน
นานวัยรุ่นติ๊กตอก
เอาก็ป๊าป๊าก็เป็นวัยรุ่นตอกตอกหนูก็เป็นตามป๊าป๊าไง แล้วก็ชวนหมามาไปเต้นตอกตอกด้วย
บ้า
กูโดนสาวสาวตุ๋ย
ฮะ ฮะ หา
ทำยังไงวะ ทำยังไงวะ
ผู้ผู้สาวผู้สาวมีงู
งูสาวมีงูอ๋อถ้าทำนาแหละงูเลย
โอ้
เออ
เยอะเข้าใจ
อืมอืม
อืม
ใช่
อืม
อืม
คน